ป่นใหญ่สาวตุ้ม ป่นปลาแซลมอน เอาคลุกข้าวกินไข่เจียวสองหน่วยป่นส่ำนี่ก็กินเบิดล่ะก็พอล่ะ อันนี้ก็สิได้กินเบิดอาทิตย์ ประหยัด <laughs> ไข่นกกระทาสิเอามาเฮ็ดต้มพะโล้อันนี้ก็เคี่ยวพะโล้ขาหมูไว้พี่น้องบ่เอาไข่เป็ดไข่ไก่ใส่เอาไข่นกกระทาใส่ เพราะว่าซื้อมาไว้หึงล่ะบาดนี้มันสิเน่าก็เลยเอามาเฮ็ดตอนแรกว่าสิเอามาเฮ็ดอั่นอิหยังเขาเอิ้นกระเพาะปลาบัดทีนี้บ่ได้ไปร้านไทยไปซื้อกระเพาะปลาก็เลยซื้อขาหมูมาเฮ็ดต้มพะโล้ดีกว่าก็เลยเอาไข่น้อยๆนี่ล่ะใส่มันจั่งหน่วยละคำหน่วยละคำบัดนี้ย้านมันบ่พอก็เลยเอามาต้มอีกนี่พี่น้องก็จั่งสิแกะใส่หมูติขาหมูนี่ก็กำลังเปื่อยแต่ว่ายังบ่ทันได้ได้ที่ดอกก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆซะก่อนสาวตุ้มก็สิเฮ็ดไว้กิน <laughs> โอ้ยขาหมูมันบ่มีเนื้อดอกมีแต่หนังพี่น้องก็สิได้กินส่ำใดล่ะยังบ่ทันรู้กินมื้อละสองขา นี่คืออาหารของพี่สาวตุ้มทั้งอาทิตย์นะคะก็สิแซ่บอยู่ตัวเนาะเบิ่งทรงโอ้ยพะโล้พี่สาวตุ้มพะโล้ขาหมูบ่เอาบ่เนื้อเอาแต่บ่อนมันมีหนังหนังแต่ว่าเอ่อเคี่ยวยังบ่ทันได้ได้หนังเราก็สิหดสิย่นเนาะส่วนไข่นี่ก็ใส่ไข่นกกระทาเพราะว่ามีไข่นกกระทาหลายบ่เอาไข่เป็ดมาใส่เนาะแค่นี้ล่ะก็สิเคี่ยวมันไว้ป่นก็เฮ็ดแล้วล่ะอันนี้ก็เดี๋ยวสิเอาไข่นกกระทามาใส่อีกส่วนอันนี้ก็เป็นของหวานของหวานมันมันแก้วอ่ามันมันแก้วไข่ซื้อมาสี่หัวได้ใส่สามหัวหัวหนึ่งลักกินเหล้า <laughs> กลายเป็นมันขี้เหล้าก็เลยได้ถิ่มแม่พี่น้องก็นี่ล่ะเป็นของหวานเบิดอาทิตย์อาทิตย์หน้ามื้อนี้วันเสาร์ก็เฮ็ดไว้มื้ออื่นก็สิยอมกินทีละน้อยเพราะว่าลูกสาวบ่อยู่ลูกสาวไปเที่ยวอิตาลีแล้วส่วนลูกชายเธอก็กินบ่หลายดอกนี่ล่ะแนวกินสาวตุ้มปดออกๆสาวตุ้มก็สิยกลงเพราะว่ามันมันมาจากเอ่อประเทศแอฟริกามันบ่เหนียวคือบ้านเฮาและอีกอย่างหนึ่งพี่สาวตุ้มก็บ่ได้แช่น้ำปูนมันก็สิบ่ก๊อบแก๊บปานใดติส่วนหมูอ่าหมูพะโล้ขาหมูพะโล้นี่ก็สิเคี่ยวเธอไว้จนฮอดมื้ออื่นจนสิเคี่ยวนี่ล่ะจักหน่อยก็สิปิดไฟแล้วล่ะวะพูดถึงว่ามื้อแลงก็สิกินป่นปลาแซลมอนเอ่อหนังมันก็สิหนังมันกำลังย่นเนาะแต่ว่ามันยังบ่ทันได้เอ่อเปื่อยก็สิเอาให้เคี่ยวให้มันเปื่อยมื้ออื่นจั่งสิเอาอั่นผักดองมาต้มใส่ ผักคะน้ามาต้มใส่ ส่วนไข่ ไข่นกกระทานี่ล่ะไข่น้อยก็เดี๋ยวจั่งสิไปปอกมาเติมใส่อีก รสชาติเหมาะเจาะพอดีแล้วนะคะ พี่น้อง รสชาติเดียวกันกับยายโม่สอนพี่สาวตุ้มเลย อันนี้สูตรยายโม่เด้อยายโม่ก็คือแม่พี่สาวตุ้มนี่ล่ะ แล้วเฮ็ดขาพะโล้หมูพะโล้แซ่บสามีหล่อนมักคือหยังนี่ติดใจหล่อนคือหยังนี่อันกับข้าวหล่อนเวลาหล่อนเฮ็ดกับข้าวยายโม่ อันนี้ก็แล้วล่ะสิมอดไฟสิปิดไฟแล้วก็สิเอาออกจากเตาเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเปื่อยโพดมันสิเละเนาะค่ะ ปล่อยไว้นี่ให้มันเย็น นี่ล่ะก็สิเป็น ของหวานของสาวตุ้ม ส่วนอันนี้ก็สิเคี่ยวไว้มื้ออื่น สาวตุ้มก็สิกินอ่า อ่าป่นปลา กับอ่าแตงดอง แตงดองที่เขาใส่กับแฮมเบอร์เกอร์แหมพี่น้อง ซื้อมาจากเพราะว่าเฮ็ดเมื่อวานนี้บอกกับอันธนากร ว่าโอ้ยอยากกินป่นปลาหรือป่นกบนี่แหละอยากกินละเอียดปลากับอัน เปรี้ยวผักเสียนเด้ว่าซั่น <laughs> ผักเสียนมันบ่มีเนาะก็เลยไปซื้อแตงดองนี่ล่ะมาก็สิกินกับป่น คอดข้าวกินก็ลอกก็ลอกแล้วก็แล้วตัวมันสิยาก อาหารแลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ จะเคี่ยวไว้ให้มันเปื่อยแซ่บๆ แล้วก็อันนี้ก็พอเย็นแล้วก็จะตักใส่ตู้เย็นเอาไว้ ไม่งั้นก็จะไปตั้งข้างนอก เพราะว่ามื้อมีอยู่เทื่อนึงสาวตุ้มเฮ็ดอัน น้ำข้าวปุ้น โอ้ย บูดเบิดเสียดายคักบ่สิให้ยังวะ มันก็สิล้างถ้วยล้างบวงซะก่อนจังสิไปอาบน้ำแล้วก็จังสิมากินข้าวอย่างสบายอุราของกินก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนี่ล่ะ เสร็จสรรพจากนี้ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็มื้อนี้ก็โอ้ยจักแม่นหยังล่ะเนี่ยยากคักจังวะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวตุ้มเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวตุ้มแน่ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อนะคะ